ล่อที่จะไปไทยอีกบ้านหนึงบ่พอ
ไปบ้านพุ่นละบ้าน
บ้านหยังครับบ้านพุ่น
บ้านน้อยน้องเหนือ
บ้านน้อยน้องเหนืออำเภอเหนือบ้านใต้บ้านดงพงไผ่
อืม
ไปเบิดแล้วเมืองยะลาสงขลาหาดใหญ่บ้านเหนือบ้านใต้ไปแล้วบ่มี
อืม อืม
เป็นคือบ่มี
บ่มีบ้าน มันชื่อบ้านบ่มี
พวกเจ้ามายืนอยู่นี่
บ่เป็นหวัดก็เป็นไข้
เออ หนาวในไข่บ่สวง
บ่คล้อง บ่คล้อง
โอ้ยพ่อแหลมเราบ่เคยเป็นไข้เด้อ
ฮะ ฮะ
เราบ่เคยเป็นไข้
แต่บอก
แม่นเคยเป็นไข้บ่พ่อ
แล้ว
เป็นตะไคร้
เป็นแต่ไข้
เออ
อย่าไปเป็นไข่เด้บ่ให้เป็นเด็ดขาดไข่เป็นบ่ได้นะครับ
เออ
อ๋อโยนมุกกันอยู่กลางฝนพี่น้องเอ้
เอาการอยู่กลางฝนฝนก็ตกลิ้นๆครับพี่น้อง
ย มันเลยลิ้นแล้วได้ไอ้บ้าน
<laughs> มันบ่ดิ้นแหละไปขึ้นรถขึ้นรถ
ไม่ โอ้ย
เป็นหุ้นใด
จะได้ก็อยู่นี่ เป็นขั้นไหนก็ได้
อ่ะ อยากนั่งขั้นใด
มันมีหม่องว่างบ่ท่านนั่นละ
อันนี้มีงานอยู่ทีหนึ่งอ่ะขึ้นข้างหลังกับผมพอแหลมขึ้นรถตู้
น้องเด้พวกน้องๆเด้
คนหลายบ่
น้องๆได้ขึ้นอัพพอแหลมไปขึ้นขั้นกระบะดีกว่า มานี่มานี่ตรงพอแหลมขึ้นกระบะก่อน
ไปไป
โอ้เสื้อผ้าเต็มขั้นนี่ เดี๋ยวรอพุ่นบอลโจกำลังมาครับหารถครับนักแสดงก็ได้
รอ โอ้ยถึงมือฝนข้างนอกมัน
ไปขึ้นพ่อเน่นี่ละ มาเอาเด็กหน่อยขึ้นไปนั่งหลัง
ไอ้ผู้ใดมารยาทดีแต่ถอดเกือบคุณรถนะ
<coughs> มาหยัดดี เอาอีกแล้วทายกันเองอีกแล้ว <laughs> โอ้ยเนาะ
ให้เดียวกันเนาะ
ไปย่ำแดกันทายแต่กันครับพี่น้องนี่แหละสาย
แม่น
YouTube
อืม
เอาครับให้พ่อแหลมไปขึ้นรถช่องลูกนี่
ไม่ยังไง
ปาดมื้อนี้เป็นบุญได้นี่พี่น้องเอ้ยมานั่งรถน้องซ่องดูฮี่นี่แหมโอ้ยรถไถระดานั่น
ครับผม รถไถได้ครับ โอ้บักนี่ก็สิใส่รถไถตีแตกนะครับจอด
เขาบ่ได้ฮู้ได้เป็นรถซ่องดูฮี่นะ
เขาส้นอย่างเดียวประกันบ่มีพร้อมครับ
ว้าย
อย่างครับบ้านนอกคอกหน้าเฮาบรรยากาศดีๆ
ครับ แน่นอน
ดนๆบ่ครับไอ้ปอยฝ้ายยังเดี๋ยวมาทางอีสาน
ก็แบบว่านานๆทีนะครับ
อ๋อปกติก็เป็นคนกรุงเทพเหรอครับเนี่ย
ไม่ เออใช่
เป็นคนกรุงเทพ
ครับ
ผมก็เป็นคนกรุงเทพมาแต่ไหนแต่ใดแล้วนะ
เออใช่ใช่
โดนเติบแล้วที่ผมไปอาศัยอยู่ที่นั่น
พี่เหมือนกัน
เหมือนกันใช่ไหม
อืม
ผมไปรับจ้างที่นั่นแหละอ๋อรับจ้างเหรอ
รับจ้าง โอ้โหอย่าพูดตกที่
ไปก่อน
ไม่เคยพูดตกเลย
ให้มันเลยแม่น้ำมูลแม่น้ำชีหน่อยสิ
โอ้
ให้ถึงแม่น้ำเจ้าพระยาประมาณนี้ไม่ได้เลยเหรอ
ต้องไปแม่น้ำฮวงโหเลยแล้วแม่น้ำแยงซีเกียง
<laughs> ยังสีเกียง
ที่เป็ดปากหางบินมาจากไซบีเรียมาผสมพันธุ์กับเป็ดจากวัดจากบริการมาเป็นไข้หวัดตกก็จุก
ใช่นี่แหละ
เอาแล้ววันตายแล้วหาจานเหย้าแล้ววัน
แก้ว เอาไปแล้วล่ะ
<laughs> จานเหย้าลูกยีแล้ว
อาจารย์ยังลูกยีไอดอนผมไหมน่ะ
เจ
เราอยู่สารคามนี่แหละ
ผมบ่แม่นนี่
นั่นผู้พามา
โอ้โอ้
นั่น
พลาดแล้ว
ป้า
ผาดแล้วคนบอกทางบาทนี่เอาแล้วพี่น้อง
ไปสักวันไปสักวัน
เอาแล้วครับ
ไปล่วงไปสักวันค่อยโง่มาเฮา
ป่าแหลมเป็นผู้บอกทางหมู่
บ่ได้แล้วบ่พ้นทำถอยอย่างเดียวเลย
ไปแล้วล่ะ
ถอยแล้วบ่
ถอยแล้ว
เอาไปขอซอยพุ่น
กำลัง
พอยายแหลมบอกทางผิดบาทดี
โอ้ยมันหลายซอย
คน
GPS ไงเด้นี่
GPS ไง
อ๋อ
Google Error มือนี่
GPRS GPRS
ฮะ อะไรพร
พรเอามาลัยพรครับผม
พี่น้องครับไปบ้านฮอดกองไทยอยู่ครับ
เป็นไงครับ
ไปแหลมแม่ผ้าหลงทางแม่
โอ้แก้ว
ยังไงก็อย่างนี้หลงมาเลยนี่ ป้า
มันหลายซอยเนาะ
คือว่ามาอยู่โดนเลย
มาอยู่โดนอยู่น้ำหมามังไฟก็มานี่แหละ อยู่ไฟมันที่ว่าตกบ้านเขา
อ๋อ มาเรียนแถวนี้ที่ว่าอันตำรวจที่มาจับนะ
อยู่ทั้งผลอยู่ทั้งบึงพุ่น
มา จูดบังไฟก็ไปจูดหนาแรงเนาะ
อยู่ที่วัดพุ่นละมันหนึ่ง
เป็นหยังคือเอื่นจูด
ฮะ
บางไฟคือต้องเอื่นจูด
โอ้ยมันก็บ่คือเผานี่ล่ะคันเผากับเขาเมี่ยมนั่นล่ะ ซอเด้
แก้ว
แก้วอ่ะ
เอาไปลองเนาะ
แก้ว
เอาไปลองครับ
แก้วลงทางครับไปลองลงทาง
ครับ
ครับไปลองนะตัวนี้ครับให้นั่งนะไปลองนะ
คำพอดีแล้วครับ
คำบริบริทายแล้วไปลองเอ้ยบริทายแล้วครับมันเนี่ย
พอดีดีแม่นบ่
โอ้นี่เด้บอดโจรถจอดอยู่นะ
ไปพี่น้องครับ
พ่อใหญ่แหลม
ตะลุยตะลุยเบื้องหลัง
เดี๋ยวให้พ่อแหลมเป็น
เพลง ควายอายเป็นมันบ่
ควายเป็นมันเด้อพรเด้อ เออเออเออ โอ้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 
โอ้ยวิวกับพ่อใส่ได้อยู่ได้ล่ะวิว
เขาถือสร้อยเลยนี่ นี่จังใดนี่ บ่
เอ้าผู้สาวกลุ่มเก่าป่ะเนี่ย
อย่าบอกผู้สาวเด็กน้อยอะ
นี่นะของแค่นี้
ฮะ
ลองละไปลองเนาะไปลองเนาะ
เออมึงรถเรือนหรือเปล่าว่าไงเอ้ยเจ้า
โอ้เด็กน้อยเด็กเล็กเด็กน้อย
โอ้โห
ใหญ่มาเป็นสาวเลยที
ใหญ่มากใหญ่มากเถ่าด้วยเหรอ
เข้าเลยเลย
พอแหลมคือกันแต่ก่อน2 ขวบนี่แล้วลมลุกคู่ข้านเด้
อืม
ระวังโหลด90 ปีอะ เถ่าโหลดแล้ว
ตกคักตกแน่พี่น้องเอ้ยสิได้ทายบ่นี่แม่ สวัสดีครับ ได้ทายบ่เนาะบัดนี้ สวัสดีละโอ้ยพระเอกเห็นตัวแท้แล้วบัดนี้ คู่แก้วคู่ขวัญเลย <laughs> เป็นตัวคักพี่น้องเอ้ย สวัสดีจ้าผู้สาวสำน้อยอุ้ย สาวสำน้อยสาวสำน้อย แม่งหนาก็เด้อพี่น้องเด้อครับผม ทีมงานสวัสดีจ้า อุปสรรคเนาะ วันนี้แต่ก็ลุยลุยลุย ธรรมดาเนาะ สวัสดีครับทีมงานนะครับเบื้องหลังครับ ครับผม
ไม่ได้เกิดเลย ต้นฉบับไม่ได้เกิดเลยเพราะว่าแม่กี้เอาไปกินไว้แล้ว
เออ
ว่าฉันเขาห้องอัดเปลี่ยนคนหลอกทางออกไป
นี่ครับ เตรียมตัวกันครับผม กำลังแต่งหน้าแต่งตา
จับช่องไหนเป็นช่องไหน
หลายช่อง
มีหลายช่อง
อันนี้น้องแอนเห็นตัวจริงแล้วจ้า โศกมันโศกมัน ผู้โจผู้งาม ดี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 สู้สู้ปาดมานั่ง
อันนี้น้องอ้วนค่ะ
มา พ่อกันเรื่อยแล้วเขา
โอ้ยเบาหวานขึ้นแล้ว
โอ้ย เยอะพี่แง่ เยอะพี่แง่กันหักแท้
ที่นั่งเป็นตาอบอุ่นแต่แต่ละคน
ครับผม
ตาอ้อแต่แอะ มาไหนแม่ แม่แหลม
เป็นพ่ออยู่
พ่อวะ
ตอนนี้เป็นพ่ออยู่
ขอบคุณนะคะ อันนี้
น้องแอนเล่นเป็นยังลาบ่นี่
มื้อนี้บอกค่ะ
จ้า
นางเอกบอก
<laughs> นางเอกอยู่แล้วนางเอกอยู่แล้ว
นางเอกน่าจะเป็นนางเอกค่ะมื้อนี้
อันเขาได้เล่นน้ำกันบ่ก็ในบทอ่ะ
แต่ว่า เล่นค่ะเล่นได้ยินว่าเป็นลูกสาวของพี่ฝ่าย
ของยายฝ่ายโอ
ของยายฝ่าย้
ยไม่เป็นไรลูกสาวงามเถอะพี่น้องเอ้ย มาเด้อค่าดองบ่แพงดอก
เฮ้ยแมนบอจ้า
มามาผู้ใดอยากเป็นลูกอันลูกเคย
เผย ช่วงนี้ อายมีงานหลายบ่จ้ะ
ไอ้ก็มีละครอยู่สองเรื่องถ่ายอยู่
ตะวัน
จ้ะ
ละคร
ช่องวันช่องวัน
ช่องวัน
จ้ะ อย่าลืมไปเบิ่งเลิฟยูโคกีเกิงให้ได้เด้อ
ใจ อืม
จ้ะ วันที่8 ตุลา
ค่ะ
ก็สิหมอลำก็สิออกงานพอดีอะเนาะ เอาให้นางเอกเขากินข้าวกันล่ะ
ได้จ้ามาเด้อพี่น้องกินข้าว
เอาจ้าจ้า
ค่ะ
เอา สิล่ะเป็นคนดังโอ้ยระวังตัวยาก กินลาบงัวก็มีคนเว้าพื้นเอ้ยจะพูดคัก
โอ้ยแม่หาหมอนอย่างน้อย
ๆแม่
เออ
สิได้ทายบ่เนาะมิวสิกหมอนออกจากตู้แล้วบ่ ฮะ เด้อ
อืดแล้ว
โอ้ย
โอ้ยขี้โพมันคือขวดบักแอปเปิลเหรอ
สวัสดีครับไป
เอานอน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 ให้พวกวน
ปิดไฟหลอดได้ไปยังก่อนเดือน
เอาพิษมันแก่งก็ก่อนละ
เฮ้ย
บ่
บอกไทยบ้านมาว่ามาถ่ายมิวสิกมาบัดได้แท้มานอนเนาะ
บ่ออกลูก
นอนลงอืดรอดได้ล่ะ
มาเนี่ยอาจารย์ใหญ่ได้ยินข่าวว่าหนวดจับมีแห้งมาจะอายบาดเนี่ย
เบิด
ดีบ่
เออ
ฮะ
ดีบ่บุ่มรอบมาเนี่ย
นอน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 ได้หมอนไป
อย่านอนรับกัน
พี่น้องแฟนครับ
ครับ
ฝากกดติดตามช่องไอปอยไฟมาลัยพร Official และพี่น้องเด้อนะครับ
ขอบคุณครับ
และที่สำคัญฝากกดติดตามช่องผมเสียงเพลงเมืองสกลนครด้วยนะพี่น้องครับ
เนาะ แน่นครับ
พอแล้วเมื่อไหร่เพราะว่าม่านทอง
อืม
ลูกดินแล้ว ศิลาตัวเอบังสับก่อน
อืม
ศรัทธาไทยพี่น้องรับแล้วเต้าขึ้น
อ่า คันท้องบ่มีพ่อนี่ยังบ่เครียดได้ล่ะ
ครับ
คันท้องบ่มีลูกยังเครียดเลย
ขี้ล้วน
เอาแซวน้องเล่นจ้ะ
ครับผม
ในช่วงพัก มาหันท้ายเบื้องหลังบัดนี้เป็นช่วงพัก ล่อเข้าฉากอีกพี่น้อง นั่งอยู่กับน้องแอนเท่านี้ละ สาวสวยบางหันเพิ่งกันไล่
จ้ะ
ติดตามช่องน้องเนี่ยเด้อ แอน อรดีได้บ่ล่ะ
ค่ะ แอน อรดีลำเพลิน Official ค่ะ
อ๋อแอน อรดีลำเพลิน Official
จ้า
แล้วก็อย่าลืมติดตามควายเป็นหมันนี่ม่วนม่วนพี่น้องเอ้ย ขนาดเลี้ยงเล่าไทยเอ็มวีเลี้ยงเล่านี่ก็ม่วนแล้วพ่อเถาะซ้อมมีเพลงไปใส่อีแห้งสิคัก ร่วมดาวตลก ไอ้เสียงเพลวก็มา ซองดูฮี่ก็มามิตรเน็ตไอดอล <laughs> ขอบคุณมือกลองเด้อขีดทายให้ย่ายอะไร ฝากน้ำเครื่อง แม่อสม
ดีค่ะ
จักฉากมื้อนี้ร้ายวะ
สองแล้วค่ะ
สองแล้วไปเรื่อยๆแล้วแต่ผู้กำกับเพิ่นบอก นักแสดงต้องเตรียมตัวพร้อม บางทีมันคืดได้ก็เอาโลดนี่นะพี่น้อง มักแบบสดๆกัน
มันจังค่อยสด
มันจังสด พวกน่ะอีแม่ข่อยโอ้ย อีแม่ก็บ่ยอดท่อ อีแม่ก็บ่ยอดท่อได้ไม่ปิ้งไก่ถือวัดเมื่อ <laughs> ขายปิ้งไก่ปั่นเขาส้นกวางมาเนี่ย โอ้ย
ข่อยยังไม่เห็นหู
เดี๋ยว
ก็ดีด้วยล่ะแม่ สิบ่ได้เหงาสิบ่ได้เหงา
698 คน
แม่น้องอีดบงล่างก็จังซี่ล่ะ
จ้ะ
เราก็เฮ็ดดีดีตัวล่ะคนก็เบิ่ง
ถือไม้ปิ้งไก่บ่ไอ้
ปันอยู่เขาสวนกวางมา
ถือไม้ปิ้งไก่
ถือไม้ปิ้งไก่เบิดมือ
มันเขาทายแล้วเรียกไปที่ว่าปวดแขนเป็นบันดลแขนได้บัดนี้เปลี่ยนแขนให้เด้อเมีย
ว่าเป็นหยังค่ะ ถือว่าปกติธรรมดา
ติดตามมีแม่รถพี่น้อง
ติดตามคุณแม่โลดช่องกล้วยลำเพิ่นค่ะฝากน้ำ
อ๋อ ก็เป็นเชิ้ตตัวเมื่อกี้
พ่อแหลม
สูตรอยู่ใจ
น้ำพี่น้องกินเบียร์
คุยสูตร
จะแซ่บแท้
อยู่ในบ้านนั่นแหละค่ะสูตรพ่อแหลม
ป้าดเมียงยังล่ะ
หาคนหา
เดี๋ยวไปเดี๋ยวคุณเอไปเดี๋ยวคุณเอไป
เมียงคา
เดี๋ยวพี่
นี่บอกที่มาของเมียงคา คำของได้พี่น้องเอ้ย
หนัก ม่วงหางมะนาวโหอีก
เมียงคาม่วงหาว
ผสมกันไม่ผสม เอาท่านอ๋อจะได้ไข่ไข่ไข่
แซ่บเหรอ
อันนี้โปรดิวเซอร์ โปรดิวเซอร์ธนาเอ
ผมครับ
บินตรงมาจากหนองบัวซ้ออุดรมาด้วยนี่
วุ่นว่ะ
นั่งใดก็ว่าเศร้าไข่ไป
เศร้าแล้วมันบ่มีไผแล้ววัดมันเศร้าบ่มี
หนองบัวซ้อพุ่นน่ะ ลูกชายยายฝ่ายค่ะ น้องแม็กกี้
สวัสดีครับ
ร้องเพลงโชว์หน่อยลูกวานกันเลยนะเกยตื้น
วานเกยตื้นครับ
ฟังค่ะฉบับดาวบ้านดอนฉบับดาวบ้านดอน
จ้ะ รักก็คือรักหลงก็คือหลง ถ้าถามชาวประมงก็คงไม่เข้าใจ เอาซ้ำนี่แหละ
โอ้